โค้ชก้างนฤพลแก่นสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนำลูกทีมลงฝึกซ้อมเตรียมพร้อมลงสนามนัดแรกพบสิงคโปร์ในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้โดยโค้ชก้างกล่าวว่าเราเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วหลังจากเด็กๆเสร็จจากการคัดเลือกโอลิมปิกเราได้มารวมตัวกันเพื่อซ้อมแท็กติกที่จะใช้ในซีเกมครั้งนี้ซึ่งทุกคนทำได้ดีขึ้นเราเพียงใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้นักเตะของเรามีความชำนาญมากขึ้นพร้อมที่จะเข้าร่วมซีเกมครั้งนี้แล้วการที่เราได้มีโปรแกรมคัดเลือกโอลิมปิกมาก่อนหน้านี้ทำให้เรามีเวลารวมตัวกันมากขึ้นแม้ว่าจะปล่อยตัวนักเตะกลับไปสโมสรเมื่อกลับมารวมตัวกันทำให้ปรับตัวได้ง่ายโดยนักเตะที่มีประสบการณ์จากซีเกมมาแล้วจะช่วยแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ส่วนการที่ทีมชุดนี้มีเด็กหน้าใหม่หลายคนในฐานะโค้ชต้องบอกว่าฟุตบอลมีองค์ประกอบสำคัญคือความแข็งแกร่งแท็กติกเทคนิคและเรื่องของหัวจิตหัวใจเด็กชุดนี้เรื่องความแข็งแกร่งอาจจะยังต้องเพิ่มเติมแต่อีก3ข้อผมคิดว่าเด็กเหล่านี้สอบผ่านนอกจากนี้โค้ชก้างกล่าวอีกว่าส่วนเรื่องสถิติที่เราไม่ได้เหรียญทองฟุตบอลหญิงซีเกมต้องยอมรับว่าตกใจเหมือนกันที่เราไม่ได้แชมป์มา10 ปีแล้วแน่นอนว่าเราอยากจะกลับไปอยู่ที่ที่เราควรอยู่ทุกคนอยากได้แชมป์น้องๆอยากได้แชมป์เราจะทำเต็มที่ฝากทุกคนช่วยเชียร์น้องๆเหล่านี้ด้วย